สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 14 กับ 15 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 8 กับ 1 3 กับ 6 แต่เราจับ 8 กับ 3 ให้นะ 80 81 83 86 89 30 31 33 35 36 38 39 นะ 183 681 836 แล้วก็ 136 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อันนี้สำหรับ VIP นะคะ แต่มันชอบออกสลับกันเนาะต่อไปเป็นดาวโจนส์9กับ2 1กับ4 90 91 92 94 96 96 98 99 นะ 96 98ปากกามสลับสีกันเนี่ย98อ่ะ อันนี้29 29 92 เนาะ20 21 24 26 29 692 242 194 691หรือจะ142ก็ได้นะ914 142เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อันนี้สำหรับดาวโจนส์เด้อนี่691 926 693 914 19 194 492ก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ทั้งสองแนวทางนะคะ292 693โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ จับคู่เอาเด้อ มันถึงไม่หมดเยอะไม่เปลืองเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ 91 กับ 24 92 กับ 14 12 กับ 94 ง่ายๆสั้นๆนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เน้น 9 กับ 2 เด้อ 92 96